สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ตามเวลาประเทศไทย อยู่พร้อมหน้ากัน 4 คนนะคะ วันนี้ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณรัตพลอ่อนสนิท คุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล และคุณจนินทร์ภักดีธรรมร่วมคุยข่าวกับดิฉันในเช้าวันศุกร์แบบนี้นะคะ หลายประเด็นรอบโลกที่ต้องคุยกันแน่นอนว่าวิกฤตรัสเซียยูเครนที่ปะทุขึ้นและส่งผลกระทบต่อเนื่องจะเป็นเรื่องที่เราโฟกัสกันในวันนี้นะคะ มีบทวิเคราะห์เรื่องมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจของสหรัฐกับรัสเซีย มีการวิจัยเกี่ยวกับโควิดมาฝากกัน และจะปิดท้ายด้วยประเด็นเศรษฐกิจเข้มข้นกันนะคะ แต่จะไปเริ่มต้นกันที่สถานการณ์รัสเซียบุกยูเครนกันหน่อย เพราะว่าวันนี้คุณรัฐพลมีรายละเอียดมาสรุปให้ฟังค่ะ
ครับในรอบ 10 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมี ความคืบหน้าอย่างรวดเร็วนะครับหลังจากที่ ประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียเนี่ยได้ประกาศว่าบุกยูเครนอย่างเป็นทางการนะทางปูตินเองก็เตือนประเทศอื่นๆว่าห้ามแทรกแซงส่วน คนยูเครนเองก็จับอาวุธแล้วก็ปูตินก็เตือนบอกว่าให้วางอาวุธนะครับ มีการโจมตีหลายจุดนะฮะในยูเครนนะส่วนมากแล้วเนี่ยเป็นระบบพื้นฐานทางด้านกลาโหมนะมีท่าอากาศยานหลายเมืองถูกโจมตีแล้วก็ที่กรุงเคียฟนครหลวงของยูเครนนั้นมีเสียงระเบิดด้วยนะครับ แหล่งข่าวบอกกับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับบอกว่ามีผู้เสียชีวิตในยูเครนอย่างน้อย 40 คนนะครับแล้วก็มีเครื่องบินหรือว่าอากาศยานทหารของยูเครน1ลำตกอยู่ทางใต้ของกรุงเคียฟนะครับในอากาศยานนั้นมีคนที่อยู่ในเครื่อง 14 รายนะครับ ท่าทีดังกล่าวแล้วก็สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยตามมาซึ่งการประณามนะฮะการตัดสินใจของประธานาธิบดีปูตินจากหลายฝ่ายนะทั้งสหรัฐโลกตะวันตกนะฮะแล้วก็ที่สหประชาชาติอยากจะให้ความสำคัญกับที่สหประชาชาติสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นช่องทางทางการทูตคุณนิติการ มีการปะทะคารมกันนะฮะระหว่างตัวแทนการทูตของยูเครนแล้วก็ของรัสเซียนะทางทูตของรัสเซียประจำ UN นะฮะวาซิลี เนเยนเซียเนี่ยบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยยังมีรายละเอียดต่างๆที่ยังไม่รู้ครบถ้วนแน่นอนแต่ว่าการที่เข้าไปในยูเครนถือว่าเป็นการป้องกันหรือว่าช่วยคนที่เผชิญกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยูเครนที่เป็นฝีมือของรัฐบาลกรุงเคียฟนะครับซึ่งข้ออ้างดังกล่าวนั้นทางโลกตะวันตกก็ปัดตกนะเพราะว่าไม่ได้มีเหตุผลอะไร ที่มาสนับสนุนข้ออ้างดังกล่าวของรัสเซียนะครับทางด้านทูตยูเครนประจำสหประชาชาติบ้างนะครับเซอร์เกย์ คิสลิสยานะฮะกล่าวว่าขณะนี้เนี่ยสายเกินไปแล้วที่จะมาคุยกันให้คลายความตึงเครียดนะเพราะว่าสงครามได้เกิดขึ้นแล้วนะแล้วก็บอกด้วยว่า ไม่มีการชำระบาปให้กับอาชญากรสงครามนะเขาบอกว่าหนทางสู่นรกของคนเหล่านี้นั้นเป็นเส้นทางสายตรงนะฮะ นั่นก็เป็นการปะทะคารมกันที่ร้อนแรงที่สหประชาชาตินะทางด้านสหรัฐนะครับวันนี้มีแถลงการของประธานาธิบดีโจไบเดนคุณนิการถึงการยกระดับมาตรการลงโทษจากฝ่ายสหรัฐนะครับโจไบเดนก็ได้ประกาศใช้มาตรการชุดใหม่ต่อรัสเซียนะครับโดยมีเป้าหมายที่จะจำกัดการดำเนินธุรกิจของรัสเซียกับประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับหลังจากที่รัสเซียนั้นบุกยูเครนอย่างเต็มรูปแบบไบเดนกล่าวต่อผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบขาวนะครับว่าการโจมตียูเครนนั้นเป็นการไตร่ตรองก่อนล่วงหน้านะฮะแล้วก็ได้ ให้ข้อมูลนะว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยได้ปฏิเสธความพยายามทางการทูตของชาติตะวันตกมาโดยตลอดและว่าปูตินคือผู้รุกรานนะฮะแล้วก็เป็นผู้เลือกทำสงครามนะครับสำหรับมาตรการลงโทษชุดใหม่นั้นนะครับประธานาธิบดีไบเดนบอกว่าถูกจัดทำขึ้นเพื่อส่งผลกระทบในระยะยาวต่อรัสเซียแต่พยายามที่จะส่งผลให้น้อยที่สุดต่อสหรัฐแล้วก็ชาติพันธมิตรนะครับโดยจำกัดการทำธุรกรรมของรัสเซียผ่านเงินสกุลมีทั้งดอลลาร์ยูโรเงินปอนด์แล้วก็เงินเยนนะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยสหรัฐก็ยังประกาศคว่ำบาตรธนาคารขนาดใหญ่4แห่งของรัสเซียแล้วก็เตรียมใช้มาตรการลงโทษเพิ่มด้วยนะครับ ผมก็ได้ฟังนะฮะแถลงการวันนี้มีผู้สื่อข่าวถามนะว่า แล้วจะมีมาตรการคว่ำบาตรอย่างเฉพาะเจาะจงไปที่ตัวประธานาธิบดีปูตินวันนี้เดี๋ยวนี้เลยหรือเปล่าทำไมยังรออยู่คำถามนี้ประธานาธิบดีไบเดนไม่ได้ตอบนะครับ ตอบแต่เพียงว่ามาตรการลงโทษเนี่ยมิได้มีเป้าหมายเพื่อยับยั้งพฤติกรรมแต่ว่าทำให้รัสเซียนั้นได้รับแรงสั่นสะเทือนนะฮะเจ็บจากมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจแล้วก็เราก็ได้เห็นภาพคลิปต่างๆที่มีคนในรัสเซียเนี่ยเคลื่อนไหว ต่อต้านการทำสงครามนะฮะก็ รายละเอียดนะฮะคาดว่าในช่วงไม่กี่วันจากนี้เนี่ยก็คงจะมีพัฒนาการที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เราก็จะนำรายละเอียดมาฝากครับ
สำหรับเรื่องของบทลงโทษทางเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐที่มีต่อรัสเซียเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะคะแต่ไปดูปฏิกิริยาของนานาประเทศนะคะหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีนะคะโดยแถลงการขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ก็ระบุว่าจะเพิ่มกำลังทหารในประเทศสมาชิกฝั่งยุโรปตะวันออกเท่าที่จำเป็นเพื่อที่จะป้องกันการรุกรานของรัสเซียนะคะและทางนายกรัฐมนตรีอังกฤษก็ได้หารือกับประธานาธิบดียูเครนแล้วเกี่ยวกับการตอบโต้ต่อปฏิบัติการทางการทหารของปูตินขณะที่นายกเยอรมนีก็ได้ประณามการโจมตียูเครนและยืนยันว่าเยอรมนีจะยืนเคียงข้างยูเครนเพื่อแสดงให้เห็นว่าปูตินนั้นทำพลาดครั้งใหญ่ในสงครามครั้งนี้ ขณะที่ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมมานูเอล มาครองก็ประกาศว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของยุโรปและฝรั่งเศสจะตอบโต้การก่อสงครามนี้ด้วยความเข้มแข็งและเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะนายกรัฐมนตรีอิตาลีก็บอกว่าทางอิตาลีและสมาชิกนาโต้นั้นจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องอธิปไตยของยูเครนรวมทั้งความมั่นคงของยุโรปและระเบียบโลกภายใต้กฎเกณฑ์และคุณค่าร่วมกันขณะที่หลายฝ่ายจับตาก็คือจีนซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของรัสเซียนะคะก็ได้แสดงความเห็นอย่างระมัดระวังต่อเหตุการณ์รัสเซียบุกโจมตียูเครนเมื่อวันพฤหัสบดีท่ามกลางการประณามของประชาคมโลกนะคะโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนก็ได้กล่าวว่าจีนจับตามองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิดและจีนขอให้ทุกฝ่ายใช้ความอดกลั้นและป้องกันไม่ให้สถานการณ์นี้ลุกลามออกไปจนเกินควบคุมและว่าจีนยังคงหวังว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะไม่ปิดประตูแห่งสันติภาพและเข้าร่วมการเจรจาเพื่อไม่ให้เหตุการณ์รุนแรงยิ่งขึ้นนะคะโดยทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนนั้นพยายามที่จะเลี่ยงการตอบคำถามว่าการโจมตีของรัสเซียต่อยูเครนนั้นถือเป็นการบุกรุกหรือไม่ซึ่งได้ระบุเพียงว่าประเด็นเรื่องยูเครนและรัสเซียนั้นมีความละเอียดอ่อนและซับซ้อนในเชิงประวัติศาสตร์ซึ่งอาจจะไม่ได้เหมือนกับที่ทุกคนเห็นกันนะคะซึ่ง VOA Thai ก็ยังเกาะติดวิกฤตยูเครนกับรัสเซียอย่างใกล้ชิดนะคะไปดูประเด็นวิเคราะห์กันดีกว่าเพราะว่าท่ามกลางกระแสวิจารณ์รัฐบาลสหรัฐก็ได้เพิ่มมาตรการลงโทษกับรัฐบาลเครมลินของรัสเซียอย่างครอบคลุมมากขึ้นโดยหวังว่ากลยุทธ์ที่จะสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยจะสาหัสและจะสยบท่าทีที่แข็งกร้าวของรัสเซียลงได้ซึ่งคุณจนีมีรายละเอียดเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะคุณนิติการค่ะคุณรัฐพลนะคะได้อัปเดตถึง sanction ล่าสุดแล้วนะคะมาดูความคิดเห็นของนักวิเคราะห์กันบ้างค่ะว่ามีทั้งคนที่บอกว่ายังเบาเกินไปหรือว่าหนักนะคะทางด้านโรเบิร์ตเมเนเดสจากพรรคเดโมแครตนะคะออกมากล่าวผ่าน CNN ว่าสหรัฐควรใช้มาตรการลงโทษที่หนักที่สุดในขณะนี้เลยค่ะตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่สหรัฐจะแสดงให้ผู้นำรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินเห็นถึงผลกระทบที่เลวร้ายจากการกระทำของเขาสักทีนะคะส่วนวุฒิสมาชิกมาชาแบล็กเบิร์นจากพรรครีพับลิกันค่ะตำหนิโจไบเดนผ่านการแถลง การว่าไบเดนเลือกที่จะไม่ใช้มาตรการที่เด็ดขาดและความอ่อนแอของเขาค่ะทำให้รัสเซียฮึกเหิมขึ้นมานะคะสิ่งสำคัญนะคะคือการที่ชาติตะวันตกไม่งัดมาตรการทั้งหมดออกมาค่ะทีเดียวนะคะเพราะควรมีกลยุทธ์ที่สร้างความแปลกใจไว้บ้างค่ะเนื่องจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในยูเครนขณะนี้นะคะน่าจะลากยาวค่ะอแมนดาพอลนะคะของ European Policy Center ค่ะอธิบายว่ารัสเซียค่ะใช้เวลาร่วม8ปีเลยนะคะที่ผ่านมาเตรียมตัวให้สามารถเผชิญกับช่วงเวลาแบบนี้ไว้ได้ค่ะโดยรัฐบาลเครมลินนะคะค่อยๆลดการพึ่งพาเม็ดเงินและการลงทุนจากชาติตะวันตกค่ะพร้อมสะสม ทรัพย์สินในคลังนะคะมีทั้งทองคำเงินสดหลากสกุลเลยค่ะกว่า 800,000 ล้านดอลลาร์นะคะดังนั้นชาติตะวันตกค่ะจะต้องมุ่งมั่นลงโทษรัสเซียต่อไปเรื่อยๆแม้ว่าบทลงโทษนะคะจะมีผลกระทบต่อชาติตะวันตกด้วยก็ตามค่ะอย่างไรก็ตามค่ะแดเนียลอันนะคะนักวิเคราะห์แห่ง Wilson Center ในกรุงวอชิงตันค่ะและอดีตหัวหน้านักเศรษฐกิจแห่งกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะคะ อธิบายว่ามาตรการลงโทษค่ะที่เริ่มขึ้นแบบหนักขึ้นเรื่อยๆหรือแบบปุ้งเดียวนะคะแบบที่หนักไปเลยนะคะไม่ได้มีผลกระทบที่แตกต่างกันมากค่ะเหมือนที่หลายๆคนคิดนะคะ เพราะเขาชี้ว่าค่ะตราบใดที่ยังมีความไม่แน่นอนอยู่หรือมีการคาดการณ์จากตลาดว่าจะมีมาตรการลงโทษจากเศรษฐกิจ เพิ่มขึ้นในอีกอนาคตนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะจะสร้างความระส่ำระสายนะคะทางต่อภาวะเศรษฐกิจและธุรกรรมการเงินค่ะ ดังนั้นความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นจากมาตรการข้างต้นนะคะจะส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมของภาคธุรกิจเอกชนและสิ่งนั้นเองค่ะคือผลกระทบที่แท้จริงของมาตรการการลงโทษนะคะ ส่วนนอร่ามิลเลอร์กับผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์แห่งสถาบันคอร์โบในกรุงเบอร์ลินนะคะกล่าวเสริมว่ายิ่งใช้มาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจต่อรัฐบาลรัสเซียมากเท่าไหร่ความเจ็บปวดก็จะเกิดขึ้นต่อประเทศที่ถูกลงโทษและประเทศที่ใช้มาตรการลงโทษนั่นคือตรรกะมาตรการของประเภทนี้นะคะและเมื่อเราพูดถึงการลงโทษตลาดน้ำมันของรัสเซียนะคะนี่สำคัญมันก็แน่ชัดอยู่ว่าสมาชิกของสหภาพยุโรปค่ะจะต้องรับผลกระทบอย่างหนักนะคะทางด้านพันธมิตรอื่นๆค่ะรวมทั้งสหภาพยุโรปและสหราชอาณาจักรนะคะได้ใช้มาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียเช่นกันนะคะโดยประชาชนในสหราชอาณาจักรค่ะได้เรียกร้องให้รัฐบาลของตนนะคะลงโทษผู้มีอำนาจทางธุรกิจใหญ่ๆของรัสเซียหรือโอลิการ์คค่ะด้วยการแช่แข็งอสังหาริมทรัพย์ในกรุงลอนดอนของบุคคลเหล่านี้นะคะนี่คือบทวิเคราะห์เบื้องต้นค่ะจากนักวิเคราะห์ค่ะ
ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะคะสำหรับมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจที่จะมีกับรัสเซียในโอกาสต่อไปนะคะพูดถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจในวันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐก็ไปทำการที่เรียบร้อยแล้วนะคะปิดตัวกันในแดนบวกกันทั้งสิ้นเนื่องด้วยวิกฤตยูเครนนะคะที่น่าสนใจก็คือดาวโจนส์ปิดบวก92 จุดที่ 33,224 จุด NASDAQ ปิดบวก 436 จุดที่ 13,474 จุด S&P ปิดบวก 63 จุดที่ 4,289 จุดนะคะราคาทองคำปรับลดเล็กน้อยนะคะที่ 1,904 ดอลลาร์กับอีก 70 เซนต์ต่อออนซ์ซึ่งในประเด็นนี้คุณนพรัตน์ก็มีรายละเอียดถึงผลกระทบและความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจจากวิกฤตนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ
ครับก็ไม่ถึงกับเป็นการวิเคราะห์ภาพรวมนะครับแต่เป็นการประเมินทิศทางที่จะเกิดขึ้นเพราะเขาบอกว่าตอนนี้สภาพเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่มีความอ่อนไหวสูงนะครับนั้นความขัดแย้งในระหว่างยูเครนกับรัสเซียที่จะนำมาหรือนำมาแล้วซึ่งมาตรการการลงโทษที่จะมีออกมา ต่อเนื่องเนี่ยอาจจะส่งผลให้ปัญหาหลักตอนนี้ทั่วโลกคือเรื่องภาวะเงินเฟ้อสูงเนี่ยรุนแรงขึ้นส่งผลกระทบต่อทุกคนทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไป ในสหรัฐหรือว่าผู้บริโภคในยุโรปนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในจีนที่เขาบอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ภาวะหนี้ล้นหรือครอบครัวคนธรรมดาในแอฟริกาที่บอกว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องขาดแคลนอาหารอยู่บ้างต้องกลับไปดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากการบุกยูเครนของรัสเซียเนี่ยก็อย่างที่คุณรัตพลและคุณจนิน เล่ามานะฮะมีการดำเนินมาตรการลงโทษต่างๆแต่ว่านักวิเคราะห์ก็มองว่าอย่างไรก็ตามทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่น่าจะนำไปสู่ภาวะถดถอยของเศรษฐกิจโลกในเร็วนี้อีกครั้งเพราะว่าถ้าดูเรื่องแค่ตัวเลขเนี่ย GDP ของทั้งยูเครนกับรัสเซียเนี่ยมีสัดส่วนแค่ 2% ของ GDP โลกเท่านั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าเศรษฐกิจโลก หมายถึงประเทศชั้นนำทั่วๆไปเนี่ยอยู่ในสภาพที่ตัวเองเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเพราะเพิ่งฟื้นตัวจากการระบาดของโควิด -19 ไปแต่ว่าภาวะความขัดแย้งนี้เนี่ยจะส่งผลให้แก่บางประเทศแล้วก็อุตสาหกรรมบางอย่างเพราะว่าต้องไปดูว่ารัสเซียเนี่ยเป็นผู้ผลิตน้ำมันปิโตรเลียมขนาดใหญ่อันดับ 3 ของโลกแล้วก็เป็นผู้ส่งออกก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ของโลกเช่นกันส่วนยูเครนก็เป็นผู้ปลูกและส่งออกเมล็ดพันธุ์พืชสำคัญสำคัญอันดับต้นๆของโลกขณะที่ตลาดการเงินของโลกทั่วไปเนี่ยอยู่ในจุดความเสี่ยงต่อแรงกดดันที่มาจากเรื่องของภาวะเงินเฟ้อที่ทางธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยกำลังดูว่าจะมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นซึ่งถ้าการมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นการใช้จ่ายของผู้บริโภคและหลายฝ่ายก็จะลดลงก็จะทำให้ตัวเศรษฐกิจเนี่ยตกต่ำลงได้เพราะนั้นคือหมายความว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมันก็จะสะท้อนกันไปเรื่อยๆนะครับในขณะที่การโจมตีของสหรัฐเองเนี่ยก็ทำให้การฟื้นตัวของยุโรปเนี่ยชะลอตัวลงโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานซึ่งยุโรปเองก็พึ่งพาพลังงานจาก 40% ในยุโรปนะฮะมาจาก รัสเซียเองแล้วก็นักวิเคราะห์มองด้วยครับว่าภาคการเกษตรของยูเครนที่น่าจะรับผลกระทบจากเหตุการณ์ความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยก็จะทำให้ภาวะราคาอาหารโลกเนี่ยซึ่งก็สูงอยู่แล้วนะครับสูงในรอบ 10 ปีโดยประมาณเนี่ยก็พุ่งขึ้นไปอีก ปัญหาการขาดแคลนอาหารในบางประเทศก็จะรุนแรงขึ้นด้วยมีการประเมินโดย Capital Economics นะครับว่าผลกระทบรุนแรงจากภาวะทั้งหมดนี้น่าทำให้ราคาน้ำมันโลกพุ่งขึ้นถึงระดับ 140 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลซึ่งปัจจุบันนี้ก็พุ่งเกิน 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลไปแล้วแล้วก็อัตราเงินเฟ้อในประเทศร่ำรวยทั้งหลายก็จะเพิ่มขึ้นถึงอีก 2% จากที่เป็นอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการประเมินภาพรวมในช่วงนี้นะครับ
เรียกว่ากระทบกันทั่วทุกหัวระแหงกันเลยนะคะเอาละค่ะขยับไปที่ประเด็นโควิดกันสักหน่อยเพราะว่าเมื่อโควิดยังไม่ซาไปทั่วโลกนะคะก็ยังคงมีการศึกษากันอย่างต่อเนื่องดิฉันมี3การวิจัยที่ต้องขีดเส้นใต้ว่ายังจำเป็นที่ต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะประเด็นแรกคือเป็นการศึกษาในระยะ1ปีที่โควิดระบาดไปเก็บข้อมูลของผู้คนกว่า 150,000 คนที่หายจากโควิดมาแล้วนะคะอย่างน้อย1เดือนแล้วไปเปรียบเทียบกับผู้คนอีก5ล้านคนที่ไม่เคยติดเชื้อโควิดเขาบอกว่าผู้ที่หายป่วยจากโควิดในการวิจัยนี้เนี่ยมีความเสี่ยงต่อโรควิตกกังวลใหม่ๆมากขึ้น 35% เสี่ยงต่อโรคซึมเศร้ามากขึ้น 39% เสี่ยงที่จะใช้ยากล่อมประสาทเพิ่มขึ้น 55% และมีความเสี่ยงจะหันไปใช้ยาหรือสารเสพติดอื่นๆมากขึ้น 20% ด้วยนะคะโดยทีมวิจัยจาก Washington University ในเซนต์หลุยส์ มิสซูรีเนี่ยให้ทัศนะกับทางวารสาร The BMJ ว่าความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพจิตที่เพิ่มขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นกับทุกกลุ่มทุกคนที่เคยติดเชื้อโควิดนี้สูงขึ้นนะคะแต่ว่าอาการจะรุนแรงในกลุ่มที่ล้มป่วยหนักจนถึงขั้นเข้ารับรักษาตัวในโรงพยาบาลอีกการวิจัยหนึ่งนะคะก็เผยแพร่ในวารสารการแพทย์ BMJ Open เมื่อต้นสัปดาห์นะคะเกิดที่สวีเดนเขาบอกว่าระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนของเพศหญิงเนี่ยมีความเชื่อมโยงในการป้องกันการเสียชีวิตจากโควิดได้เขาไปศึกษาข้อมูลกับผู้หญิงสูงวัย 14,000 คนนะคะที่ติดเชื้อโควิดและทุกคนเนี่ยอยู่ในช่วงวัยหมดประจำเดือน ทางทีมวิจัยไปให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนทดแทนเพื่อลดอาการวัยทองกับพวกเธอนะคะแล้วพบว่าผู้หญิงที่ได้รับฮอร์โมนเพิ่มขึ้นเนี่ย มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโควิดลดลง 53% เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้รับฮอร์โมนเสริมแต่ว่าทางแพทย์หญิงมารินซุนเนี่ยบอกว่าการศึกษานี้ไม่ได้ระบุว่าระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่จะช่วยป้องกันการเสียชีวิตจากโควิดได้หรือไม่ยิ่งไปกว่านั้นกลุ่มในการศึกษานี้ก็คือยังไม่ได้รับวัคซีนทั้งหมดซึ่งทางทีมวิจัยก็ยืนยันว่าวัคซีนเนี่ยคือทางออกในการลดการเสียชีวิตจากโควิด -19 อยู่ดีนะคะและอย่างสุดท้ายนะคะเป็นการวิจัยเกี่ยวกับยาสามัญประจำบ้านใกล้ตัวคือยาลดกรดหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะเขาบอกว่าอาจจะช่วยลดอาการป่วยจากโควิดในกลุ่มผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนได้อันนี้เป็นการเผยแพร่ในวารสารวิทยาศาสตร์ด้านทางเดินอาหารและตับนะคะเขาไปศึกษากลุ่มตัวอย่างเล็กประมาณ 55 คนเท่านั้นเอง เขาให้ครึ่งหนึ่งได้ยาที่มีสารฟาโมทิดีนก็คือเป็นส่วนประกอบหลักของยาลดกรดที่ซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปอีกกลุ่มหนึ่งได้ยาหลอกเป็นระยะเวลา2สัปดาห์ให้ยา3ครั้งต่อวันปรากฏว่ากลุ่มคนที่ได้รับยาเนี่ยฟื้นตัวจากอาการที่เกี่ยวเนื่องกับโควิดอย่างเช่นการสูญเสียการได้กลิ่นและรู้รสการหายใจลำบากรวมถึงอาการปวดท้องโดยที่ไม่กระทบกับระดับภูมิคุ้มกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามทีมวิจัยก็ ย้ำชัดนะคะว่าการศึกษาทั้งหมดนี้จำเป็นที่จะต้องได้รับการศึกษาเพิ่มเติมก็คืออย่าเพิ่งไป เรียกว่าไปหาทางออกด้วยการไปซื้อยามากินเองหรือว่าไปซื้อวิตามินมารับประทานเองเพื่อที่จะลดความเสี่ยงจากการเจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิตจากโควิด -19 กันนะคะเอาละค่ะวันนี้จะมาส่งท้ายกันด้วยสินค้าสุดแปลกจริงๆก็ไม่ได้แปลกมากนะเพราะว่าเราอาจจะคุ้นเคยกันกับกาแฟขี้ชะมดนะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเห็นที่เขาจะ ขยับไปที่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งใช้แนวคิดดังกล่าวมาเพิ่มมูลค่าใช่ไหมคะเห็นว่าคุณนพรัตน์ตั้งชื่อไทยมาซะสวยเก๋คลาสสิกทีเดียวนะคะ
ก็จะบอกว่าเกี่ยวเนื่องกับอย่างกาแฟขี้ชะมดหรือเปล่าก็ไม่ทราบเพราะว่ามีกาแฟหลายขี้นะฮะที่เขาทำออกมาขี้ช้างก็มีแต่คราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะถ้าพูดกันตรงๆก็คือเป็นเหล้าจินที่สกัดจากมูลช้างอย่างที่คุณ ที่การบอกว่าผมตั้งชื่อใหม่เพื่อให้ดูแตะหูผู้แตะตาผู้ชมเลยตั้ง ผมเรียกว่าเป็นเหล้าจินมูลไอยราฟังแล้วดูหรูหราเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งผมตั้งเองเขาบอกว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอยู่ในแอฟริกาใต้ไปเดินเล่นท่องป่าซาฟารีแล้วเห็นมูลช้างสงสัยหยิบขึ้นมาดมเล่นดมแล้วก็สงสัยอีกเก็บใส่ถุงเอามาลองที่บ้านดูเอามาสกัดเป็นเหล้าจินสำเร็จเขาบอกว่าข้อดีของการใช้ มูลช้างเนี่ยมาสกัดเพราะว่าระบบลำไส้ของช้างมาทำงานไม่เหมือนคนอื่นคือสามารถดูดซับอาหารได้ไม่เยอะเพราะนั้นคือเขาบอกเข้าง่ายแล้วก็ออกเร็วเพราะนั้นคือสารอาหารกลิ่นมันจะอยู่ครบในขณะเดียวกันไม่มีแบคทีเรียมากอยู่ในลำไส้ของช้างก็ไม่มีการความเสี่ยงการติดเชื้อหรืออะไรมากมายนอกจากนั้นก็เขาบอกช้างเนี่ยเขามีความสามารถในการคัดเลือกจะกินอะไรก็ดีๆไม่ว่าจะเป็นผลไม้ใบไม้ต้นพืชต่างๆที่เห็นเนี่ยก็ของดีๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นออกมาแล้วก็ได้เหล้าจินที่นอกจากจะมีเขาบอกเป็นเหล้าที่มีกลิ่นผลไม้และกลิ่นเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าฤดูไหนช้างกินอะไรเขาบอกแต่ละขวดก็จะมีการปะป้ายเอาไว้ว่าไปเก็บมาจากเก็บมูลช้างนะมาจากช่วงไหนของปีแต่ไม่ได้บอกว่าในนั้นมีอะไรบ้างคนดื่มก็ต้องดื่มเองขายดีมากนะครับเขาบอกว่าเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2018 เจาะตลาดไปแล้วทั้งสหรัฐแคนาดาเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์ญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันเขาบอกว่าในแต่ละเดือนเนี่ย ผู้ชายคนนี้ชื่อเลสแอนสลีย์และภรรยาเนี่ยส่งออกไปถึงเดือนละ 1,500 ขวดล่าสุดนี้เขาบอกว่า distributor รายใหญ่ของแอฟริกาใต้2รายก็มารับไปส่งต่อให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เป็น เป็นผลิตภัณฑ์ ที่น่าสนใจนะฮะคือก็นึกไม่ออกว่าทำไมไปสกัดแอลกอฮอล์จากมูลสัตว์ได้แต่ถ้ามีโอกาสก็จะมาเล่าให้ฟังนะว่ารสชาติเป็นอย่างไรหรือเอามาเสนอในทีมก็ได้
ค่ะ
เขาบอกว่ายอดขายยอดกำไรจากการจำหน่าย เหล้าจินจากมูลช้างนี้หักไปมา 15% ไปบริจาคให้กับ เขาเรียกนะบ้านเด็กกำพร้าช้างคือช้างกำพร้านะฮะเขาบอกว่าแปะไว้ข้าง
อืม
อา
ขวดด้วย อาจจะมีผลทำให้คนเนี่ยสนใจอยากทำบุญเลยซื้อมาดื่มนะฮะ
อ๋อ
อืม
โอ้ก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะ คือคุณนพรัตน์ก็ได้เล่ากระบวนการในการทำมาค่อนข้างจะละเอียดนะ ซึ่งใครอยากจะเห็น Final Product ก็ไปตามอ่านกันต่อได้นะคะ ในเว็บไซต์ voathai.com ส่วนจะไปหาซื้อตามหรือว่าจะไปชิมตามนั้นก็คือสุดแท้แต่ทุกท่านจะพิจารณากันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทั้ง 3 ท่านนะคะ ที่มาอัปเดตข่าวเช้ากับดิฉันวันนี้นะคะ และติดตาม VOA Thai ได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียและตอนนี้เรามี section เกาะติดวิกฤตรัสเซียยูเครนให้ได้ติดตามอัปเดตใกล้ชิดเกี่ยวกับสถานการณ์ในฝากฝั่งยุโรปกันนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ